แก๋งแคนกครับสูตรลุงเด่นรอติดตามนะครับ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ถึงตลาดตะวันจันทร์ลุงเด่นมาอีกแล้วมาเจอของบ้านบ้านเฮาอีกแล้วครับวันนี้แต่ว่า ชุดชุดแกงแคเนาะยายเนาะที่นี่ครับแกงแค ของกินเมืองเมืองครับกล่องกี่บาทครับนี่สามบาท สามบาทเหมือนเดิม อันนี้เป็นห้องอย่างไรครับนี่เจ้าครับ
นั่นดอกฟางเนี่ย
ดอกตั้งอ๋อ ดอกตั้งปลา อันเอ้าเนี่ยผมเอาสองกล่องครับ อันนี้กี่บาทนี่กับเช้าเหรออันนี้ยังมาได้เยอะนี่เอานี่อันนึง
อันหนึ่งเหมือนเฮ็ด
เอานี่หนึ่งแล้วก็เอาเอานี่หนึ่งอ่ะ
อันนั้นเฮ็ดป่าเจ้า
เฮ็ดปลาเอาแกงด้วยกันได้อยู่เนาะ
หมดอ่ะ
ครับของกินเจ้านี่มันจะมีของกินแบบว่าบ้านๆแต่เมืองๆเลย แกงใส่แกงแคนกเนาะ
กลับมายืนคอยายแห่งก่อน
<laughs> ของกินบ้านๆนี่ก็หายากนะครับแล้วก็ขายปลาแป้งด้วยนะครับการนัดวันจันทร์ของอำเภอเวียงเชียงรุ่ง กล่องละยี่สิบบาทเฮ็ดปลา จะมี อันนั้นนี่ครับบืดกับซอผักแกงแคใส่เพิ่มนี่ <laughs> สี่สิบบาท แกงแค
นี่ซอยแห่งกำนี่มันนี่นะ
อ๋อแถมให้นะครับนี่ครับขอบคุณครับเดี๋ยวตอนเย็นลงทุนจะแกงให้ดูนะครับ นี่ครับมาถึงเมนูบ้านๆเมนูตั้งเหนือตั้งบ้านผมเขานะครับจะมาทำซูนั่นเลยกินเพราะผักมันเป็นผักแบบบ้านๆแต่นั่นเลย
อืม
อ่อนดูมันน่ากินนะอ่อนแบบเป้า
ว่า
อันนี้ผมลืมจื่อไปแล้ว
แต่ว่านาเรียนี่บ่ฮู้หยังไอ้ฮู้แค่ครึ่งผักนี่นะผักมันมีเป็นสิบสิบกว่าชนิดนี่
เห็ด ครับเห็ดเห็ดปลาก็มีเห็ดบ้านก็มีเห็ดหูละ
ไอ้นี่มันดอกอิหยังก่อนลุงเด่นนี่
ดอกแซวอีกครับดอกสแลครับผมลืมไปละ <laughs> แต่ล้ำหนาแกงอย่างเงี้ยครับเนี่ย
เออ
เหมาะ
เห็ดก็สารพัดนี่เด้อแต่
ครับ แกงแกงแคนก
นับได้มีอยู่ตอนนี้มีอยู่ห้าเห็ดนะนี่นี่
ครับ
เห็ดหูหนูเห็ด
ใส่ผักละผักแคเนาะ
เห็ดลมเห็ดขอนขาวเห็ด
ครับ
นางฟ้าเห็ดหูหนูโอ้ เยอะแยะเลยนะนะ
สุดยอดเลยแหละครับ
ยอดไม่ไม่ยอดมะพร้าวยอดอะไรไม่ยอดมะพร้าวยอดหวายด้วยโอ้โห
เดี๋ยวจะ ครับ เอามีหวายด้วย
หวายด้วย
วันนี้จึงขึ้นทะเลทำอาหารเหนือ
เพราะว่าเนี่ยเป็นลูกมือโรงเรียนให้โรงเรียนเป็นผู้เสี่ยมสอนครับวันนี้
ครับ อ่ะทะเลใส่เลย เอาพริกนะครับ
เอาพริกเนาะ
พริกพริกเออนี่ครับเอ่อ ชุด ถ้าเป็นทางบ้านผมผมจะใส่ชุดเครื่องเทศนี่ให้หน่อย นะครับแต่ว่าไผ่ที่สั่งเสื้อโรงเรียนไปโรงเรียนแถมคือเกือบทุกคนน่ะแต่มีรอดแหลกประมาณเจ็ดแปดคนน่ะที่ไม่ได้ไม่ได้เครื่องเทศไปกับบ่เป็นอย่างน้อยเดี๋ยวโอกาสหน้าไม่เอาจังมาจังไห้กับ
นี่นี่นี่
โรงเรียนก็จะ เออทำมาชิมแล้วกันนะครับเพราะว่าวันก่อนผมสบายแล้วก็น้องมาเป็นคนส่งมันกับมูจัก ผมส่งนี่หนึ่งชุดแล้วกับมีเครื่องเทศแถมชุดหนึ่งส่งไปพร้อมเสื้อทุกตัวนะครับชุดแต่ว่าชุดใหญ่นี่ส่งไปหมดทุกคนเลยได้ทุกคนนะครับชุดชุดเครื่องเทศ ไผ่สั่งสองตัวกับไปสี่ซองไผ่สั่งสอง สองไผ่สั่งตัวเดียวกับเอาไป กู้มันมีนี่เครื่องเทศแล้วมันก็มีชุดบอกแควนแถมชุดหนึ่งนะครับเอาไปด้วยกัน ครับลองดู ใส่
พอยังเรียนเลยใส่
พริกใส่ใส่หน่อยก็ได้ครับพริกใส่หมดเลยบ่
ฮะ อ๋อหมดเลยนะ
นี่ครับใส่พริกหมดเลย
เรียนพอ
พริก
ประมาณนี้แหละ
ซอยจะไคร้ใส่เครื่องเทศตั้งเหนือก็ พริก หอมแดงหอมขาวจะไคร้นะครับแล้วก็ ผมจะใส่ชุดเครื่องเทศนี่ที่มันเป็นมีเม็ดผักชีนะพวกนี้มาใส่นะครับพวกไอ้ดีปีนี่มาใส่ใส่แต่เม็ดผักชีก็พอละ เพิ่มความหอมครับ นั่นเลยซอย ของกินเมืองมานี่นะ เหมาะแน่นอนกินกับยาฆ่าเชื้อกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแต่ว่าข้าวนึ่งก็มีตะกี้หุงข้าวก็หุงนะ ลองมาทำดูครับสูตรทางเหนือ อ่ะพอแล้วนะเลยบ่ใส่ใส่สักหัวเดี๋ยวพอแล้วครับ พริก จะไคร้ขาดอะไรคือกะปิหอมแดงหอมขาวสวัสดีครับหอมขาว เดี๋ยวกี้ลืมใส่เครื่องเทศนี่ก่อนเนาะเพราะมันจะตับอย่าง
โอ้ต้องใส่โคต้องต้องโขลกเครื่องเทศนี่ก่อนเนาะ
อ่ะใส่แต่ไม่ทอดปอบกันพอนะเลย ไผ่จะไปทำน้ำพริกลาบแต่ว่ามีแฟนคลับตั้งมาวันโรงเรียน สั่งพริกลาบไปได้ก็ ก็เอาชุดเนี่ยเราไปดูคลิปผมดีกว่าครับว่าน้ำพริกลาบสูตรลุงเด่นนะครับ มันจะใจเหมือนกัน หรือว่าเจ้า คนจังหวัดอุบลฟ้าซื่อแถว ถั่วเน่าแผ่น <laughs> ส่งไปขึ้นพร้อมถั่วเน่าแผ่นถั่วเน่าแผ่นตัว ครับใส่เม็ดผักชีไป
ประมาณ
สักจ้อนสักจ้อนโต๊ะนะครับ
เอาครึ่งหนึ่ง
ครับเออพอแล้วครับใส่เพราะมันหอม
อ่า
หอมกระเทียมครับเออโขลกเลยครับ
โขลกก่อนเนาะ อืมโขลกก่อนแล้วแล้วค่อยใส่กระเทียมทีหลังได้
ครับกระเทียมกะปิ
ละเอียดหน่อย อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยอันเนี้ย
แกง ครับ
เออต้องมีตัวเสริมเนี่ย
แกง มีผักนักๆมันเฮานี่ครับอันนี้ผักตามริมรั้ว ไผมีผักอย่างบะเฮิดบะไห้มาห้อยก็ใส่ครับ ผักละผักแคขาดได้เนาะ แต่ผักนี่มอแต่ครับแกงแคนะน้ำนี่หวานเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับขอตัวโค้งน้ำพริกแป๊บหนึ่ง ครับ ตำละเอียดละ
เออ
ใส่
เออหอม
หอมแดงหอมขาว กระเทียมหอมแดงนะครับใส่ไปเลย
โขลกเข้าไป
โขลกจนละเอียดแล้วก็ใส่แค่กะปิแค่นั้นก็พอนะครับถ้าสูตรเป็นเป็นเป็นนกเป็นไก่เป็นหมูเนี่ยเป็นนกเป็นไก่นะครับเพิ่นจะเอาเอาไปคั่วก่อนนะบ่ได้เอาน้ำพริกไปคั่วนะเอาแมงพวกเนี้ย สับสับสับเนี่ยนกกระทานกอย่างเนี้ยครับเขาก็เอาไปสับสับแล้วก็ไปคั่วก่อน คั่วให้มันแห้งมันกรอบก่อนแล้วเราก็จะเอาถึงจะเติมน้ำถึงจะเอาพริกแกงลงไปผัดตัวให้แล้วก็เติมน้ำนะครับเดี๋ยวรอติดตามแต่ถ้าแกงแค่ถ้าแกงแค่ใส่ปลานะก็ตั้งน้ำเดือดเลย ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ เอาพริกแกงใส่เอาปลาใส่เอาผักใส่จบครับแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์สัตว์ปีกสัตว์เนี้ยก็ต้อง เอามันไปคั่วก่อน ครับ ครับโขลกพริกเอ่อ ใกล้ละเอียดเขาก็เติมกะปิกะปินี่ก็เป็นรักเหมือนกันนะแกงแค่แกงถ้าตั้งเหนือนะครับ
อ่าโรงเรียนเอาประมาณเท่าไหร่อ่า
เอาอันโอ้มันเป็นอันนี้เป็นกะปิที่จริงต้องเป็นกะปิแกงเนาะ
จัดมาเลย เออผีเคย
อันนี้เป็นเคยกันนี่
อันข้างล่างนี้
มันจะหวาน จริงต้องเป็นกะปิแกงมาใส่มาใส่เยอะตัวไหนอ่ะ
อ่า
อ่ะอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะหวานเกินมันเป็นกะปิ
อืม
กะปิสำหรับทำอันนี้ไอ้ ครับใส่กะปิโขลกจนละเอียดก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเขาก็ซับซับนกแล้วเขาก็เอาไปคั่ว เลยครับ ครับตอนจะสุกมาก็โรยด้วยอย่างก็ ข้าวคั่วให้หน่อยหอมแน่นอนนะครับ จะได้รอติดตามครับเมนูเหนือบ้านเรา ครับ พอโขลกพริกเสร็จก็ถึงเวลาเอานกไปสับเป็นชิ้นๆพอดีนะครับ เป็นนกเป็นไก่บ้าน หรือว่าถ้าบางคนกินหมูก็ใช้หมูก็ได้ครับ หมูสามชั้นที่กระดูกพวกนี้ก็เป็นแกงแคได้เหมือนกัน แกงแคหมูนก แกงแคหนู แกงแค
อันนี้คือไอ้ไอ้ไอ้วัตถุดิบไอ้เพียงไอ้ก็พวกไอ้เนื้อพวกหยังนี่บ่ได้จำกัดเนาะ
แล้วแต่ครับ ไม่ได้จำกัดครับ
จะเป็นปลาเป็นหยังก็ได้แต่ว่า
ปลาก็ได้แกงแคปลาแกงแค
อืม ได้ทุกอย่างเนาะโรงเรียนเนาะแต่สำคัญนี่คือคือผัก
หมู ครับข้าวแกงแคนะแกงแม่ ผักมันจะครบ
ผักนี่นี่คือว่านี่มันสิมันจะเป็นแปลงแค่ได้บ่ได้นี่ก็คือขึ้นอยู่กับผักเนาะ
ครับผัก
อืม
ถ้าผักหนักก็ยิ่งอร่อยอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผักช่วงนี้มันเป็นผักปลามันต้องแกงแคกับสัตว์พวกนี้มันถึงจะมันถึงจะอร่อยตัวเอง หรือว่าแกงแคใส่ปลากันนะปลาริมหลวงเนี่ยนะเหมาะ นั่นเลยซับแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอามาคั่วครับเอา เอาพวกนี้ไปคั่วก่อนนะครับมันจะเอา บ่ต้องไปบ่ต้องเอาพริกแกงคั่วเดี๋ยวคั่วคั่วสัตว์เดี๋ยวเขาจะแกงก่อนนะครับ
ลวนให้มันสุกเนาะ
ครับ ครับจะขึ้นทะเล
มาเรียนวิชานะมื้อนี้มื้อนี้
จะขึ้นทะเลทำอาหารเหนือวันนี้ครับ
เออ วันนี้เลยมาเรียนวิชาครับไอ้เนี่ย
แล้วก็ ครับ ก่อนอื่นเลยเขาก็
เออ
ตั้งตั้งหม้อตั้งกระทะนะครับ แล้วก็เอา
บ่เอาน้ำคลุกคลิกหน่อยก่อนบ่
สัตว์ที่เขาจะ บอบอกคุกกี้ครับคั่วเลยครับ
อ่าคั่วเลยนั่นน่ะ
แต่ไฟอาจจะแห้งไปหน่อย
เออ
คั่วเลยครับ
โอเค
ทำตามสูตรนี่อร่อยแน่นอนได้ใส่เลยได้ใส่เลย
อ่าโอเค
ใส่เลยครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันอย่างนะครับ
อ่า
เออเนี่ยคั่วแล้วก็
คั่วพริก
อ่าคั่วเลยครับไม่ติดจะมันเดี๋ยวมันจะได้น้ำซุปน้ำซุปอยู่ตรงนั้นครับ ครับ คั่วแป๊บหนึ่ง ผักเมืองเมืองนี่นะถ้าเป็นคนเหนืออาหารไทยนี่หิวแน่นอน
อืมวันนี้มาตอนนี้มันลอกเลียนแบบสูตรแล้ว
สูตร แกงแคครับแกงแคสัตว์ แกงแคปลาแกงแคพวกนี้ก็ได้แต่เวลาคั่วไปเรื่อยๆคั่วจนมันแห้งเลยครับเราก็เอาพริกแกงลงไป คั่วด้วยเหมือนกันแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ตุ๋นตุ๋นจนน้ำซุปมันออกแล้วก็ถึงจะเอาผักใส่
อืมให้รสชาติของไอ้
กับ ครับน้ำซุปของ
ของของไอ้เนื้อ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 เนี่ยมันออก
ครับ ครับ
อืมเอาละ
ใช้เวลาคั่วแป๊บนึงครับ ครับคั่วจนแห้งพอหอมแล้วก็เอาเอานั่นเองเอาพริกแกงใส่เลยทีนี้
อืม เออ อ่าหลังจากนั้นเนาะ
ครับ พริกแกงที่โขลกไว้นะครับ พริกแกงแค แต่ละบ้านอาจจะมาเหมือนกันแต่ว่านี่เป็นสูตรของลุงเด่น ครับ
อืมพริกแกงนี่เยอะแยะเลยโรงเรียน
ครับคั่วเลยครับ
เข้มข้นแน่นอนเลยเนี่ย
อันนี้กดเลยครับกดมันจะไหม้เนี่ยเพราะว่าเขาเขามาใส่นี่ ครับ คือมันมีกลิ่นไหม้น้อยเนี่ยมันจะเหมือนหอมกับเหมือนกับ ปลาแห้งเหมือนอย่างเงี้ยมันจะมันจะน่าดูน่ากินครับคั่วปุ๊บก็เดี๋ยวเอาน้ำเติมน้ำเลย เติมน้ำเลยคั่วพริกแกงมันหอมแป๊บนึง เดี๋ยวเดินเปิดน้ำรอ
อ๋อ
อันนี้ถ้าสมมติในกรณีเป็นสัตว์ แต่ว่าถ้าเป็นหมูก็มันต้องคั่วก็ได้หรือถ้า
เออขนาดผมอยู่นี่อยู่เหนือจนเนี่ยนี่ท่านยังบ่ฮู้สูตรการไอ้สูตรไอ้แกงแค่เลยนี่ เพราะว่าชอบชอบที่กินขนาดเลย
เอาเนาะเอาใส่นะเติมมันเอา
เออเอาโอเคลุงเด่นเติมมาเลยประมาณเราเลย
เติมน้ำนะครับ
อืม
ตุนตอนนี้ก็ถือมันต้องตุนเพราะมันเป็นสัตว์เขาต้องตุนให้มัน เด่นไม่ต้องใส่น้ำอ่ะขอ เอาเร่งแก๊สเต็มตีครับ ตุนจนน้ำซุปมันออกมาถึงจะเอาผักที่เขาเตรียมไว้ใส่ แล้วก็ต้มต้มจนผักสุกกับปรุงรสตามใจชอบกับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับ
เอาหน้าผู้กี้พุ่น
ครับ นี่กำลังแบบ
ว่ากับนกมัน
ตุนมันน่าจะลองก้นพอแล้ว นะครับ พอตุนให้น้ำซุปมันออกมา
อืม
ความแข็งของกระดูกมันก็โอเค ถ้าพ้นผักอื่นผมดูจะรสแต่ว่ากินอร่อย
อืมแค่นี้ก็หอมหอมเครื่องเทศเกิดขึ้นมาแล้วเลย
ครับ เอาผักเขาใส่เลยครับอัน
อายหาย
ผัก
อืมอันนี้คือเริ่มต้น
ใส่ผักอันนี้แข็งตีมันแข็งแข็งก่อนอ่ะใส่ไปเลยครับนี่
นี่ครับ โอเคนะ
นี่ผักเมืองเมือง
ยอดมะพร้าวอะไรเนี่ย
เห็ดป่า
ศูนย์รวม ไม่ต่ำกว่า
ใส่ลงใส่เลย
เท่าไหร่เนี่ยบ่ต่ำกว่าสิบชนิดเนี่ยที่เอาลงล็อตล็อตล็อตแรกนะครับยังยังยังมีอีกล็อตสองอีก
จะขาดเออของปลานะครับนี่ ครับ เดี๋ยวถ้ามันใกล้สุกก็จะใส่ผักละผักแคเนาะ นี่ครับอืมเดี๋ยวผมเล็งแก๊สแป๊บหนึ่ง
เห็นมันยุบขึ้นมาจักหน่อยเนาะเดี๋ยวก็
ครับมันมันจะใช้เวลาต้มมันอยู่เพราะมันเป็นอ่อนเปล่าพวกเนี้ย
เอ่อยอดพร้าวยอดหวาย
ครับ
เห็ดเห็ดสารเพชรให้เห็ดเนี่ยนับได้ประมาณห้าห้าชนิดเนี่ยเฉพาะเห็ด
เห็ดป่า
เห็ดล่มเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูเห็ด
เกี่ยวของยาย ครับ ของยายนี่ของเมืองของเมืองเมืองแต่ของยายเนี่ยของกินปลาปลาแบบ
อื มอ่าแล้ว
เป็น
บังเอิญเป็นแฟนคลับอีกต่างหากนะ
เออ
บังเอิญเป็นแฟนคลับโรงเรียนอีกต่างหาก
กำลังหัวแกดูโรงเรียนตัวว่าโรงเรียนตกใจมันเจ้าอะ
เลยจัดเต็มเลย อืม
ถามไปถามมาเออตัวอายุน้อยอยู่ตัวกันย่างกินจางน้อย <laughs> นี่ครับ
ต้องเอาเสื้อให้ย่ายแล้ว
ขอบคุณบันเดอร์มันเลยแถมมาอย่างเยอะๆเลยนี่ครับต่อมันเดือดแป๊บหนึ่งครับ
ปิดสักหน่อยเนาะ แล้วเอิ้นแล้วเรากินอิ่มแล้ว
ครับผมนี่ครับ ต้มมาสักพักหนึ่งโอ้โหหอมไปสามบ้านแล้วครับ
นางอิ่มแล้วพ่อกันแล้วยากันนั่นน่ะนั่งทากินแล้วเนี่ย
หอมผักหอมกินเครื่องเทศที่เขา
เออพ่อแล้วเดี๋ยวมันจะเนี่ย
โขลกร่วมกันไปนะครับ อืม
เอิ้นแล้วเอิ้นเมื่อทุกคนแล้วแถวคุ้มกว้าง
ก็เลยทำอาหารเหนือพอวันนี้นะครับ
หา มานั่งนั่ง
ครับ ตั้งไว้จนสุกแล้วก็ถึงเวลาขั้นตอนสุดท้ายแล้วใส่ผักละผักแค มีจะมีชะอมมันผักละผักแคคือชะอมชะอมกับผัก
นั่นละ
ผัก
ผักขายคนอีสานฮ้อนผักขา
เอ่อ ผักขากับผักอีผักอย่างก็
<laughs> คนไทยเนี่ยชะพูชะพูผักอีเลิศมันนั่น
ชะพู อีเลิศ คนเมืองก็ผักแคผักละผักแคนะครับ
โอเค อ่าอันนี้ก็
ใส่ไปเลย
ปิดพร้อมปิดไฟเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวก็ปิดแก๊สคนเลยครับคนคนแล้วก็ปิดแก๊สนะครับ
โรงเรียนเนาะ อืม
ชี้เลยนั่นเลยใส่น้ำหนักเหมาะนะครับ
มาแย่งซีนโรงเรียนนะวันนี้มาเออ
เออขึ้นเลยลองทำดูสูตรนี้ครับ คนเลยครับ
จำแม่นแล้วทีนี้ อร่อยซะเหลือเกินแต่ว่าทำไม่เป็นสักที
แต่ว่าจิ๊บ
อันนี้ลุงเด่นมาเปิดเผยสูตรให้เต็มๆเลยวันนี้กลับมืออีกด้วย
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเบาแก๊สนั่นเลยเอาข้าวคั่วเอาใส่นะครับ
อืม อ่า
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะหรือว่าข้าวข้าวเจ้าก็ได้ครับ
ครัวนี่นะมันนะอ่า
ครับ ใส่เลยครับ ใส่มดใส่มดนั่นอ่ะ มันเนืดๆหอมดี
อ่า ยิ่งยิ่งขัวไหม้ยิ่งหอมเนาะ
นี่ครับ
อันนี้
ใส่แล้วก็โกนเลยกันนี่โกนนั่นคุกกี้กับปิดแก๊สละครับ กระแป้งมันของกินน้ำเหนือใส่ข้าวคั่วด้วยเนาะ นี่ครับปาดโถ หอมผักละผักแคหอมข้าวคั่ว
อื มบัด
อืมคิดถึง
บัดที่จบนี่คือว่าโอ้ ให้อะไรแท้ อือหือ
เอาอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดแก๊สละเดี๋ยวพาราผมจะตายนี่ครับ อือหือ กินกับเอาข้าวเหนียวห่อนๆนะครับเจ้าลงไป เหลือข้าวสวยก็ได้
นี่ละนี่ละนี่ละบาดนี้ ถือว่า
นี่นะถึงเวลา
<laughs> ถือว่านาเรมาอยู่เหนือแท้ละนี่ได้กินเทศไอ้แกงแค่เป็นอันนั้นนี่นี่
ครับเดี๋ยวถึงเวลาชิมนะครับ เครื่องเทศไผ่สั่งเสื้อผมไปผมก็ส่งขึ้นกูคนเนอใส่กับเม็ดผักชีกับปอนะครับนี่ครับ
อืม
ครับ ถึงเวลาชิมรอแป๊บหนึ่งครับ ชิม เลยตักไว้เลย
อยู่กับอีพ่อตัวเพิ่นเว้าแล้วแหมเพิ่นว่าจั่งใด
ถ้าว่าแกงแค่แกงนี่แต่ว่าน้ำตั้งเพิ่มกับบักให้นักเลยนะจะน้ำแบบคุกคิก เราเอาข้าวเหนียวจ้ำเอาหรือเอาเอาเทข้าวสวย
มึงเว้ากับเพิ่นไปเว้ากับอีพ่อเว้าคักไปเพิ่นเว้ากับกูคักแล้ว
วันนี้มีข้าวสวยเนาะข้าวข้าว ข้าวสวยร้อนๆครับ ว้าตัวนี้ครับ แกงแค่ปลาเย็นกับหม้อเลยสุดนี่นะ
ก็ถามเพิ่นหลายเที่ยแล้วเพิ่นบอกว่าไปโลดไปโลด
ครับเดี๋ยวถึงเวลารอชิมนะครับ นี่ครับหน้าตามัน แกงแค่พักแบบสดๆหน่อย
อันนี้ฝีมือฝีมือตัวตัวเองแต่ว่าสูตร
เอ๊ะ ลองชิม
<laughs> สูตรของลุงเด่น วันนี้โอ้วันนี้ลงภาคสนามกับลุงเด่น สูตรนี้แหละอืมมันนี่ต้องมีจะข้านจะข้านเนาะไอ้นี่มันเครือจะข้าน
ครับอ่ามิจะข้าน
อืม เนี่ย
หอมมากครับ จุ๊บ พูดถึงมียาฆ่าเชื้อให้หน่อยถ้ามีข้าวสวยข้าวเหนียวกำ กินกันเหมาะ
อืม
ยายก็ชิมแล้ว <laughs> ไม่จะได้สูตรนี้โอเคก่อน
ซื้อกินประจำแล้วก็อร่อยประจำนะสำหรับตลาดแต่ว่านี่มันคือว่ามันต้องพิเศษกว่านั้นอยู่แล้ว
พอทำให้เราเขาไม่ได้ขางเครื่อง
นะ อืม อืมบ่ได้เครื่องเลย
เขาทำเขาไม่ได้เขาไม่ได้ขางเครื่องครับ
อืม
มีข้าวเหนียวห่อนๆนะข้าวสวยห่อนๆนะหลาดเข้าไปนะ
อืมอืม
ไปไปนั่งกินเด้อผมกับไทยไปแล้วหิวข้าว <laughs> เออเออ
เดี๋ยวแถมแถมยอดหวายหน่อย อะไรผมเนาะ
ไอ้หวายเออมันมีหวายหวายก็จะคือความขมขมหวานครับ
อ่า นี่ตอนนี้เห็นยอดเอาภาพแล้วเนี่ย
ครับ
รู้ป่ะ นี่มา
จุ๊บ
อือหือ
เอายาฆ่าเชื้อให้สักหน่อยกันน่ะสักเบง สักเบง
ครับ
มามาเจ๊เจ๊มากินข้าว
มามากินข้าว
กินไม่ไงกิน
ตอนนี้ถ้าเนี่ย บ่ได้ผ่านมือโรงเรียนแล้วเนี่ยจำสูตร
ได้
เขามอรีในสมองแล้วโรงเรียนว่าเนี่ย
เหมาะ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 ครับ
ขอบคุณมากเลยให้สูตรนี่
นี่ครับ เหมาะเหมาะเหมาะครับอือ
อืม อือหือ
แข้งไม่ค่อย
อืมนกซะด้วยเนี่ย
ครับ
อืม
กรอบกรุบกระดูกกรอบมาไปเดี๋ยวถึงชิมเวลาชิมแล้วครับ
อืมกระดูกก็นะ ก็นะ
เล่มกันนะ
แถมนะ
จึ๊บ
อืมแล้วก็บวกด้วยนิดหน่อย
ยาฆ่าเชื้อเห็นน้อย
อือหือครับ ตามสูตร ตามสูตรของครัวบ้านทุ่ง เดี๋ยวอีกสักครู่นะถ้าว่านะโรงโรงเรียนจะเปิดสำนักงานอยู่ ข้างทุ่งเลยเด็ก
อ๋อเออค้างทุงค้างทุงค้างทุงกัน
ได้ยินว่าอือหือ
เขาจะไปเป็นเตื้อถ้าใครไปเอี้ยวบ้านเขาก็เขาก็กินบ้านนี่แหละแต่ว่าเวลากลางวันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเออสัมผัส สัมผัสบรรยากาศเต็มๆอืม
บรรยากาศบ้านทุ่งเขาก็ไปอยู่ที่ผามนะครับจะไปแปลงผาม
ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ว่าบางทีก็อุดหนุนอุดหนุนสั่งเสื้อโรงเรียนมาเนอะ
อื ม
โอ้ยไปเดี๋ยวไปนั่งชิมเลย ถึงเวลาชิม แกงแค แซ่บบ่ไหมไง
น้ำเนี้ยตุยๆเลย นะ
กินข้าวอ้อมเนี่ย
เขาเขาเขาเออได้ได้ผมก็ต้องอั้นมือ
ข้าวมีอยู่ครับ
เขาเจ้าราคาเดือกินเยอะ
น้าเล็กน้าเล็กก็ได้สูตรแบบสุดยอดแต่ว่าล้ำได้เลย
ๆอืมแกงแค่
จิ้มกำ เมื่อกี้จิ้มแกงเอ่อชูชีปลาแล้วนะ
ครั้งแรกในชีวิต
พอมาอยู่คลิปหนึ่ง
ครั้งแรกในชีวิตที่ทำไอ้แกงแค่สำเร็จ เดี๋ยวจัดแล้วนะ
อืม จริงๆกินข้าวปุ้มต้องกินข้าวเหนียวน้ำเล็กกินข้าวเหนียวมันเปิ้งถ้าแกงแค้นนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นไอเมนูนี้ก็ต้องกินกับข้าวสวยซูชิ อืมอืมเอายาจากโบกแบบ
อืมจัดไปโอเคนะครับ
ได้ป่ะ ใส่ยาจักหน่อย บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านเฮากินข้าวแรงกันนะครับ จึ๊บ เอาสักเบรก
ไปโด
ไม่เอาจะเนี่ยแกเอา
ยา
เป็นยา
ให้กินเป็นยาไม่กินเหล้า
กินเป็นยา
แม่ป้า
นำเสนอ
อ่ะมา
ไม่พันป่ะ มา
ไปไปไปมันหนาวเดี๋ยวจะนี่
มาทั้ง ยาทั้งหลานอ่ะ
หนูก็สบายอ้างไปนั่นละ ไม่อยากอาบน้ำแต่แหละ
เอา
หนาวจะตาย
เฮ
นั่นเลย้
ยว่าสบายดีตัวนี้มันยังชุดเก่าอยู่นี่
น้ำให้พันกินข้าวอ่ะ เอาพยายามให้
กินแกงแค่แกงอ่อมแกงย่ำอะไรนั่นละ
แกงแค่
เป็นลูกอะไรเนาะ
กินเลย เอาข้าวไหมเอาข้าวเนี่ยข้าวสวย
โอ้
กินเครื่องป้อนหลังเครื่องกินอยู่
มันก็
แซ่บอยู่
ซูชิเอาเอาข้าวสวยแล้วข้าวเหนียว
สวยอะไรมันยังห่อนอันนี้มันยังห่อนเนาะครับ
เอามาหน่อย จะมาเยี่ยงมาจีนั่งลงนี้
สวยใช่ไหม
นั่งลงนี้
ครับมันได้ได้เอา
นั่งเลยลูก
มาครับเพียบเพียบเพียบ
กินข้าวหรือยังแก้มยิ้ม
อื อ
มันกินแล้วบ่กินกับ
อยากเป็นหมอวะเนี่ยต้องกินปลาหมอก่อนเนี่ย
ปลาที่ทู กินบ่หมดเลยเนาะ
บอกคุณกินข้าวไปเดี๋ยวนี้
อยู่ตอนไหนไง อืมเดี๋ยวเอาได้อยู่
เราจิ้วก็ลงมาแล้วก็ไปอีก
ใส่ไปเลย เดี๋ยวขอกินข้าวจานในเมื่อก่อนแล้วก็จะกินข้าวเหนียวเหมือนกันเพราะว่าแกงแคมันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ
อืม
เราจิ้วขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปอีก
อืม
หนูจะกินหยัง กินแกงขี้เหล็กมัน
อืม
น่ะจังซั่น
อืม ซิม เอ้ยซิมหนัง
ที่น้ำแน่ ได้ลูก
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยแล้วเนาะ
นกในกระดูกกรอบๆเนาะ
ครับ
บ่หยาบ
นกมันมันกรอบ
มาทานตัวสะอาด
แซ่บ
มาทานตัวสะอาด
ตะไคร้นั่นแหละจะ
กรอบกรอบ
ไม่แก่พักเล็ก บ้านก็ยังจึมแซ่บอยู่
กันมันนี่เอาเคยตื้มมาจังอันนี้นะ
อืมเพราะว่าเขากินคนเดียวหลาย
ไหนก็ได้ก็ได้ค่ะ
น้ำมันอาจจะ <laughs> ลอยๆไปหน่อยเนาะแค่แค่ได้
เนื้อไปตั้งสี่ละ
อ๋อก็คือว่าคือ
กินแค่น้ำจะมาเยอะ คุกคิกคุกคิก
อร่อยจุงเลย อืม
แล้วข้าวมันกินเนาะ
อืม
เป็นยังดอก
น่า
อืม
จะกินยังก็เย็น
พอดูแบบไม่ผ่าน
เพิ่นนอนอยู่หั่นล่ะบอกอยู่เพิ่น มึงมา เพิ่นกินเขาบ่ค่อยได้
กินข้าวหมดจานเสียดายข้าว
อืมแกงเหล็กด้วย
ไม่สบายดี
โอ้โห สมบูรณ์สมบูรณ์แบบ
อืมยังกินของแซ่บ
กว่าจะได้เข้ามาในเม็ดนี่มันยากนะกินเดี๋ยวรักกินข้าวเงิน มันต้องเหลือไม่แต่เม็ดเดียว
อืม เดี๋ยวมื้อนี้มันอาจมีอาหารไทยเนาะมื้อนี้มันเป็นอาหารไทย
ครับ
อันนี้อาหารเหนือ
เดี๋ยวจิ้ม
แล้วพรุ่งนี้อาจจะเป็นอาหารอีสาน
เดี๋ยวจิ้มผักเก็บผักขี้เหล็กก่อนหนึ่ง เก็บผักขี้เหล็ก
อืมใส่ใส่หูหมูเนี่ย
เอาเอา
นี่หม้ออยู่
จะใส่หนังควายหนัง วัว ไปอีกแบบ ในในใน
ไปไหนยังไงแซ่บบ่
อืมอ่า
กินข้าวสองจานสิแซ่บอยู่ตัว
อ่ากินเยอะๆโอ
ว่าไม่อยากกินสอง้จานเลยบ่
ยังเหลืออีกเลยเนี่ยเขายังเหลือเยอะแยะเลยเนี่ย เออ
แกงแคมมันกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยมันจะปึ้งกัน
ดูบ้านตาตีแกงแค่
อืมมันรักเหรอรักไก่ก่อน
หน้ามันเอ้ยลงเลี้ยงอะร่วมกันเลย เนี่ย
มานาเล่ไหมนาเล่ตักไหมตักแล้วก็นี่ครับ
หืม
แกงตักอยู่ก่อน
อืมเข้าไปก็ได้
หืม แม่งมันจับแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาที่ตามครับก็ลองไม่สุดนี่ก็ลองไปทำดูครับแกงแคน
ขึ้นมานั่งนี่ นั่งแท่นยายท่าน
นกนี่ครับอร่อยเลยนะครับ
อืม
ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ ลองไปทำดูหรือไม่เอาก็เดี๋ยวจะทำเมนูนี้ให้ชิม
โอ้ยว่าเสียเที่ยวเลยปะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับที่ติดตาม